ขออัปเดตงานให้ ชมกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับสำหรับชุดนี้นะครับเป็นชุดแรกของ ปีนี้นะครับ เล่มนี้เป็นขวานที่ลูกค้าส่งมาให้ทำด้ามนะครับเป็นขวานใหญ่ขวานเก่า นะครับเฉพาะหัวขวานมีน้ำหนัก สามกิโลเจ็ดขีดนะครับหนักมาก ด้ามยาว หนึ่งเมตรเศษ นะครับ เป็นไม้สาทรเก่า นะครับ ก็น้ำหนักพอสมควรเลยนะครับสำหรับเล่มนี้ ไม้สาทรนะครับก็จะสีประมาณนี้นะครับในช่วงที่ทำใหม่นะครับต้องทิ้ง ข้ามคืน นะครับให้ถูกลมถูกอากาศ นะครับถึงจะเปลี่ยนสีสองเล่มนี้เป็น ใบมีดที่ลูกค้าส่งมาให้ทำฝักนะครับมามาทำฝักอย่างเดียว นะครับเป็นมีดคัตติ้ง เล่มนี้ความยาวของใบมีดสิบเอ็ดนิ้ว นะครับ ขออนุญาตยังไม่ถอดใบออกมาให้ชมนะครับเพราะว่ามือเดียว ค่อนข้างจะถอดยากนิดนึงนะครับเพราะว่ายังไม่ได้เก็บรายละเอียด นะครับเล่มนี้สิบสองนิ้ว นะครับเล่มนี้ความยาวสิบสองนิ้ว ส่วนอีกสองเล่มนะครับสองเล่มนี้เป็นมีดเหน็บกับมีดแล่นะครับในแบรนด์ของมหาชน นะครับด้ามฝักเป็นไม้ หอม เทพทาโร นะครับซึ่งเป็นไม้หอม ตระกูลเดียวกับ อบเชย นะครับ เป็นส่วนของปุ่มนะครับเป็นส่วนของปุ่มแต่ อาจจะยังมองเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ ต้องชมหลังจากที่เราเคลือบน้ำมันแล้ว นะครับจะเห็นลายวุ้นที่มีความสวยแปลกตาไปอีกแบบหนึ่ง นะครับ ก็ต้องรอ อีกระยะหนึ่งนะครับสำหรับสองเล่มนี้เพราะว่าไม้ยังแห้งไม่ค่อยสนิทนะครับก็ต้อง ตากแดดตากลม อยู่หลายวันนะครับ ทำตั้งแต่ก่อนช่วง ช่วงก่อนปีใหม่นะครับจนวันนี้แล้วนะครับก็ยัง ไม่กล้าที่จะเคลือบเงานะครับเพราะว่าต้องรอให้ไม้มันแห้งนิดนึง นะครับ เล่มนี้เป็นขวานไวกิ้งนะครับหกนิ้วคมหกนิ้วนะครับ ด้ามก็เป็นไม้สาทรนะครับเข้าด้ามเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือตอกลิ่มแล้วก็ทำปลอก นะครับลายสวยๆนะครับ ส่วนเล่มสุดท้ายนะครับที่จะขึ้นของชุดนี้นะครับเล่มนี้ก็หกนิ้วนะครับแต่เป็น ทรงของด้ามยาวนิดนึงนะครับก็คงจะเป็นเล่มสุดท้ายของชุดนี้ นะครับสำหรับเดือนแรกของปีนี้นะครับ